นมัสการครับผมพระอาจารย์
นมัสการค่ะอาจารย์
อ่าเจริญไปเฮ็ดหยังกรุงเทพนี่
ว่าแม่นไปกรุงเทพพี่ไปเมืองนนท์
บ่ บ่เอาก็อยู่ติดกันนั่นแหละ
จ้ะ
ก็ไปกรุงเทพกัน
บ่ไปเฮ็ดหยังนะไปธุระธุรัง
นี่หยังเบื้องหน้าหยังคนไม่โชค ที่ว่าถามหยังก็ถามมา
โอ้ยเนาะครับพระอาจารย์เนาะเบิ่งกับบ่ได้
ยายมันฟ้าว
พระอาจารย์
อิหยังอีก คือว่าสลอคือสำนึกคืออาจารย์ขี้ขี้แท้อิหยังเว้ามา
ผมสงสัยคือว่า เลขพระโยงคือว่าเขา
พระโยงคือพระเหย้านี่
พระอาจารย์ปริศนา
โอ้นี่บอกที่เพิ่นให้ว่าเป็นหยังคือบ่เอาชื่อตามที่เพิ่นบอก
พระปริศนา
อืมเอาเพิ่นตั้งชื่อเพิ่นมาแล้วเจ้าของแบบพระนึงอีกเพิ่นก็จมให้ตัวแต่ว่าเลยบ่เข้าตัวแต่ว่ามันลืมลงเลขเพิ่นตัว
ว่าซั่นบ่ ผมก็ใส่พระโยงโลดแล้วเนาะ
พระโยง
พระบ่แม่นพระบ่แม่นพระเด้หลวงตาปริศนา
โอ้ เพิ่นให้ใส่ชื่อเพิ่นว่าหลวงตาปริศนา
ใช่ อย่าไปเป็นพระ อย่าไปเป็นหลวงตานะ ถ้าเขียนชื่อผิดอีก พระอาจารย์นี่ถือด่าโทรมาว่า เอ้ยนั่นดิ
อืมเพิ่นโทรมาน่ะบ่ครับ
เห็นบ่อืมเห็นบ่เมื่อคืน
ครับ
ไผบอกว่าใช่ย่องย่อง
ใครอยู่ครับพระอาจารย์ก็ยังดีดิที่เพิ่นว่า
เออนั่นน่ะ
บ่ได้บ่ได้ว่าผมเนาะ
นั่นมันบอกช่วยบ่ได้ว่าผมเนาะวันนี้
ผมบ่ได้รับสาย พระอาจารย์รับสาย พระอาจารย์ถึงบน
แกโทรมาเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเขาอยู่ติ
เขา
ย่อยอยู่ว่าติ
บัดนี้พระอาจารย์ตัวนี้มันยากเนาะ
ครับ
บ่ใครได้ไปอันนี้หรอกต้องไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ครับ
บัดมาเบิ่งมันก็ของเพิ่นเขาตัวกันของเพิ่น
เข้าตัวกัน
อืม
ผมก็บ่ได้เขียนลงซะแล้วตัวกันนะ
แล้วแล้วเอาให้หมดแล้วเด้เพิ่นฝากมาก็เอาให้คนมีโชคหมดแล้วเนาะ
เบิ่งบ่จบ
โอ้ย
อืม
เบิ่งบ่ถ้วนบ่ถี่ถี่ถ้วนถ้วนที่ถี่
พระอาจารย์เขียน มาให้เนาะกระดาษกับมุน
ห้อยจับได้ได้เขียนนั่นตัวมื้อนั้นผมบ่ได้นั่นเนาะ
มุน เอากระดาษมาให้สองใบครับ นี่ใบที่แรกเนาะผมผมก็เขียนลงครบอยู่นี่ครับ ใบที่แรกเป็นเลขสูตรเนาะครับ
อืม
ใบที่แรก
ใบใบนิ่นเพิ่นน่ะบ่
ครับ ใบแรกเลขสูตรเอ้าคือเป็นจังซี่
เป็น
ก็อยู่ป่าเนาะ
ใบแรกเป็นเลขสูตรบ้านนี้อีกใบหนึ่งเป็นเลขฝัน อีกใบหนึ่งเป็นเลขฝันที่เพิ่นมีคนเอาลอตเตอรี่มาให้แมันบ่ครับอาจารย์
อืมอืมอีกใบนึงเป็นเลขกัน
เป็นศูนย์ห้าห้าเจ็ดหนึ่งหกแล้วก็บัตรอ่าพ่อค้าหยิบให้เพิ่นหยิบเลขสามร้อยให้ครับ ผมก็ลงครบอยู่ที่ครับ อาจารย์
บ่ลงตัวกันให้เพิ่นเนี่ย บ่แม่นหรอก
บัดนี้ โอ้ยผมก็บ่ได้พลิกเบิ่งทั้งหลังเนาะครับ
อืมพระอาจารย์ของเราลืมว่าซั่นก็มีโชคลืมว่าซั่น
ครับ บ่ ผมก็นึกว่ามีแต่ทางหน้าพี่ครับ ตัวกันอยู่ทางหลังครับ ผมบ่เห็น
บ่แม่นลืมเดะมันบ่ได้เบิ่งคัก
มันบ่เห็น
ก็นั่นแหละ
ก็กระดาษมุ่นเอาแหล้ว
กระดาษมุนโพด
เราก็ยังว่าจับในได้เขียนน้ำมือน้ำมันนั่นเนาะแกก็โทรมาบ่ฟ้าวเนาะ
ตัวกันอยู่ด้านหลัง
แก้ให้คนนี่ก็นี่ก็ช่องนี่ก็แกบ่ต้องซ่อม
โอ้อันนั้นก็บ่ฮู้คือกันครับผมบ่เป็นหยังดอก
นั่นน่ะ อืมนอน
แต่ว่าบัดนี้ตัวเลขงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว
ให้มาแล้วโทรมาให้เมื่อคืน
ครับ เพิ่นว่าฝากให้คนมีโชคเด้อติบ่ครับ
มันก็ จักสิฝากไผบ่ไว้ว่าสิบ่ฝากอยู่ว่าสิเก็บค่าฝากอยู่
แล้วก็สั่งพร้อมว่า
หลวง
ต้องเป็นหลวงตาปริศนาเท่านั้น
หลวงตาปริศนาเท่านั้น
อืม
ถ้าบ่ใส่หลวงตาปริศนาเพิ่นสินำมาฮอดบ้านแล้วเพิ่นว่า
นำมาหยังน้อ
จักแล้วนำมาว่าอาจารย์เลี้ยงเพศแน่สิว่าเท่านั้นแหละ
เออ
สินำมาวัดหรือสินำมาบ้าน
นำมาวัดพี่แล้วมันสิมาเคลียร์กับผู้นี้ก่อน
ครับ
อ่ามาวัดก็มาพ้ออาจารย์ตั่วเนาะ
ตัว มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วบ่กล้าเว้าหยังเด้บาดนี้
เอา บ่กล้าบ่นดอกที่ทำมาฮอดแล้ว <laughs> เอาแต่ว่าก็เป็นความผิดของคนมีโชคเนาะที่บ่ได้เบิ่งอย่างละเอียดนะครับ
บ่ได้แก้ตัวดอกของเพิ่นเขาอีหลี
ครับ ครับ
ตัวกันของเพิ่นเขา
ครับ แต่ว่าเลขก็อยากหลายตัวจักหน่อยเนาะครับเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังครับผมอาจารย์เอาเดี๋ยวผมจะไปลงงวดหน้ายังมีครับงวดวันที่16ก็มีอยู่ครับบาดนี้ที่ครับ
บัดนี้หยังบัดนี้ก็สิได้ไปหรือบัด
บาดนี้ อย่าฟ้าว
เอ้าว่ามันจบแล้วเนาะ
ยังครับ มื้อวานนี้ครับ ปูเอาไข่มาให้บอกว่าฝากไปให้มันแน่
มันก็ให้แล้วนี่ก็สิมาดูเถอะ
มีแต่ศูนย์ตัวเดียวแม้บาดนี้ที่ศูนย์หยังละบาดนี้
อ๋อจักแล้วคิดเอาตัวฝากไปมันมันบักมันมีบักเดียวนั่นตัวคิดเอารถตัวเอง
ปกติเพิ่นบอกทุบหัวนี่สิก็ยังพอสิแปลได้อยู่ศูนย์หาบาดนี้เพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นว่าจังใดอีกบ่ครับเมื่อคืนปูมาเพิ่มเติมหยังบ่
บอกว่าหยังเพิ่นบอกแต่มื้อแรกมันขึ้นบ่มาเพิ่นบอกมื้อแรกมื้อแล้วเมื่อวานเมื่อยบ่อยากเว้ากับไผ
บ่ โอ
เมื่อย้
ผมมีโชคผิดอีกแล้วที่เขามาตอนพระอาจารย์เมื่อย
ผิดผิดตลอดนะเมื่อวานเมื่อยเลยบ่ให้เว้าหยัง
โอ้แสดงว่าพระอาจารย์เว้ายังบ่จบแม่นบ่ครับเมื่อวานนี่
บ่ ยังว่าเมื่อวานมันเมื่อยก็เลยบ่อยากกันนั่นก็นั่นน่ะนะก็เลยบ่นั่นก็เลยบอกว่าไปเว้าเองเลยก็ยังบอกอยู่นี่
อื ม ครับ
เป็นนั่นเถอะเพิ่นเอาไข่มา
ครับ
ถือตะกร้า
ใส่ตะกร้ามาครับ
เอาไปให้มันแหน่ไปบักนั่นน่ะ
ยื่นมาให้พระอาจารย์
ไข่จักหน่วยค่ะ
บ่ได้เบิ่งในตะกร้า แต่ว่าในตะกร้ามันสิมีแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งมันสิมีเพิ่นก็สิเขียนไว้หั่นล่ะเพิ่น
บ่
ครับ
ว่าเพิ่นสงสัยว่าข่อยสิบ่เบิ่งพระอาจารย์สิบ่เบิ่งจังซี่นะ
อืม
แต่พระอาจารย์สายตาดี
อืม
ก็ได้เหลือบไปเห็นพอดี
เหลือบไปเห็นว่าดีกระดาษอยู่ในตะกร้าไข่
อืม มันมีมันสิมีเลขอยู่สามตัวเก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด
น่ะ
ไข่จักตัวนี่สามตัวหรือสี่ตัว
สามตัวคุณแล้ว
สามตัวเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
ที่ในกระดาษขาว
อืม
แต่ว่า
เป็นป้ายราคาใคร
เออบ่แม่นป้ายเป็นกระดาษ
อ๋อ
แต่ว่าเอามาให้เอาไปบักนั่นแน่นะ
ครับ
ว่าอาจารย์ตีเป็นศูนย์หา
อื
แม่น
เท่านั้นมี
ม
อยู่ดิคันเป็นสันคันนี้ก็น้ำหาเนาะ
เท่านั้น อืมบ่มีหยัง
ผมน้ำหา
บ่แม่นว่าไผน้ำหาตีใส่บักนั่นบักเดียว
เนาะ
ก็นั่นล่ะก็นั่นล่ะนั่นล่ะบักนั่น
นี่มีบักเดียวมีตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
อื
ก็สิน้ำหาตัวผู้ชายแหมบักนั่น
ม ครับ
ตั้งแต่บักไข่ทุบหัวรอบแรกพุ่นน่ะ
นั่นน่ะ
ครับ
อืมก็เลยว่าศูนย์หามันก็แต่บักนั่นแล้วบ่มีบักเดียวมันก็มีตัวเดียวเท่านี้
คืออยู่
ตัวนี้
อืมศูนย์หา
เออ
มา
ส่วน
ศูนย์หา
อีกแล้วตัวใครนี่เนาะ
ครับใครมาอีกแล้ว แต่ว่าที่เห็นเขียนอยู่ในกระดาษที่อยู่ในตะกร้าไข่นี่ก็คือเห็นชัดๆเลยเก้าศูนย์เจ็ด
อืม อืม
อืม
เท่านั้นล่ะหรือมีแต่เพิ่นบอกว่าเอาไปเอาไปบักนั่นแน่
ครับ
อันตัวนี้เพิ่นบ่บอกหรอกตัวนี้เฮาเดี๋ยวไปเห็นพอดี
ครับ
เท่านั้นล่ะไม่ยัง
เอาว่าไหมลูกอาจารย์ว่าไหมลูกเก้าหยังเกาะ
เก้าศูนย์เจ็ด
อ๋อเอาต้องหันเฮาคือฟังกลับบ่
ฮะ
ต้องหันก็รวยบ่เลิกคือฟังกลับ
ฟังว่าจังไดอีก
ฟังว่าเป็น ที่แรกเนาะที่ตามมาจักตัวคือว่าสี่ตัวนะเก้าเจ็ดศูนย์นะจ๊ะเอาคือฟังกลับ
ว่าจะเที่ยอยู่บ่เดี๋ยวนี้โอ้ย
เอา
ไปแล้ว
โอ้ยประสาทกลับบ่เหรอ
ว่าเก้าศูนย์เจ็ดไปว่าเก้าเจ็ดศูนย์บ่ได้ว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหรอก
นั่นล่ะเอาประสาทกลับตัวนี้เจ้ามาบอกให้ว่าอีกตัว
นั่นล่ะมันบ่มีหยังหรอก
อ่าก็คือสรุปง่ายๆยื่นตะกร้าไข่ให้ตะกร้าเดียวนะครับ ให้พระอาจารย์รับไว้ แล้วก็ฝากความว่าเอาไข่เนี่ย ฝากไปให้บักนั่นอ่าฝากไปให้มันไข่ฝากไข่ไปให้มันเนี่ยแต่ว่าบ่ได้พูดเกี่ยวกับ
เพิ่นบ่ได้บอกนี่ตัวเลขในในตะกร้าเพราะว่าเฮาเบิ่งเองแล้วเฮาแล้วเฮาก็เฮาเฮาพระอาจารย์ก็เลยบ่ถามอะนะ
ในตะกร้า ครับ
เห็นแล้วก็เลยบ่ถาม
ครับ
คันถามแล้วสิอือสิว่ากันนั่นนี่
อื
ก็เลยบ่ถาม
ม
โอเคเข้าใจแล้วก็เลยนั่น
ครับ พระอาจารย์ก็เหลือบไปเห็นอยู่ในเขียนติดใส่กระดาษ
เหลียบเหลียบไปเห็นก่อนก่อนสิจับเอาตะกร้ามา
ครับ อืมเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
บ่ถามเพิ่นพร้อม เพราะว่าคันถามแล้วมันสินั่น
ตัว 907 นี่ชัด
แต่
เพราะว่าเพิ่นเขียนมาเป็นตัว
อืมมันจำนั่นแหละ
ครับ แต่ว่าปริศนาที่บอกว่าเอาไข่ไปให้มันแน่นี่ บักอันนั้นนี่พระอาจารย์แปลเป็นศูนย์หา
เด้อบักนั่นมีบักเดียว
ครับถ้าเอาไข่ให้คนมีโชคอย่างนี้ก็คือศูนย์หาตัวเดียว
อืม
ครับบ่มีตัวอื่นนะครับพระอาจารย์ก็เลยแปลเป็นว่าแต่ว่ามี FC เพิ่นคอมเมนต์มาหลายคนอยู่ด้วยครับว่าศูนย์หาครับแมนตรงกันเป๊ะเลยครับที่พระอาจารย์แปล
ว่า FC ที่ติดตามเนาะเขาคงจักแล้วบักอันนั้นน่ะมันผู้ใด
ครับ
อืม
แล้วก็เลขตัวใดถ้าเอาใครให้มัน
อืมนั่นแหละ
อืม FC เพิ่นก็สิฮู้จัก
เพราะว่าบักอันนั้นมันตัวบางหนึ่งสิบหก
ปู่เพิ่นก็บอกซื่อๆดิ
มันก็ไปจุดก็จุดได้คือกันคนเนาะจุดทูบได้ได้บวชก็ได้สิบหกคนนี่เนาะ
ปู่เพิ่นก็บอกซื่อๆเนาะว่าอั่นบักอันนั้นมันสิเอาธูปมาจุดเนาะโอ้ย
แต่ว่าพระอาจารย์ก็ยังงงกับ FC หรอกให้ฮอฮอปอไปตีหนึ่งหนึ่งแปดก็มีบางบางคนถือเสยมันแล้วก็เขาจำจำโค้ดมันพระอาจารย์ว่า วันที่ยี่สิบเก้าที่บอกอีก
วันที่29เขามา
เออจังเขามา
ยังเขามาวันที่29นัดวันที่29
เออนั่นแหละอันนั้นบัดนี้ FC บางคนก็เอาตัวนี้แหละไปซื้อกระถือกันเนี่ยก็ดีใจเพิ่นเราเพิ่นตีเป็นว่าซั่นขนาดพระอาจารย์ยังงงอยู่ซั่นหรอกผู้ใดมาว่าเลขพระอาจารย์เขาโอ้ยเขาอยู่ไสว่าซั่นหรอก
ครับ พระอาจารย์บ่ได้ให้ตัวเลขที่สองยี่สิบวันที่ 29
บ่แล้ว
พระอาจารย์เว้าไปซื่อๆ
เออ
แต่ว่าก็บังเอิญบังเอิญหลายรอบแล้วนี่ครับตั้งแต่เป็นจังซี่พระอาจารย์เว้าไปซื่อๆแล้วก็ออกเนี่ย
มันก็แม่นนะ
ผมก็งงอยู่ แต่ว่า FC ว่าจังซี่บาดนี้นั่นละพระอาจารย์บอกแล้วเป็นปริศนาหั่นน่ะพระอาจารย์บอกแล้วเพิ่นบ่ได้บอกตรงๆนั่นล่ะตัวนั่นล่ะว่าว่า
อืม
โอ้ยก็จักว่าอีกอย่างหนึ่งมื้อนั้นผมก็ยังถามพระอาจารย์อยู่นั่นเด้ครับ พระอาจารย์บ่แม่นบอก29บ่ <laughs> เอาตีไปสู่อันนั้นละพระอาจารย์ก็ยังได้ให้อยู่เด้มื้อนั้น <laughs> เอาบาดนี้ก็ชัดเจนนะครับ ตัวเลขนะครับ 05 ตัวเลขแปล
อืม
ความฝันเราก็907คือตัวเลขที่เขียนใส่กระดาษไว้ บาดนี้ยังมีอีกอันสุดท้ายครับผม
ว่า
FC อยากหูน้ำเด้
ฮู้หยัง
ปูมาว่าให้พระอาจารย์จังใดแน่นอว่าซั่นครับ
เพิ่นว่าดีแล้วล่ะเพิ่นว่าจั่งซั้นดอก้
โอ โอ้ยบ่แม่นดอก
เอ้าก็แม่นตัวนี้คันเว้าให้ฟังก็บ่เชื่ออีกเพิ่นก็ว่าดีแล้วล่ะว่าซั่น
ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ
อืมส่ำนี้ล่ะ
เมื่อ เมื่อวานคือว่าเพิ่นมาให้ให้ซั่นนะ
เอาเพิ่นให้แล้วดีแล้วล่ะ
มาให้ว่าดีแล้วล่ะ
อืม
เออ
นะนั่นแหละอีส่ำนี้ล่ะ
ครับผม อืมเอ้า คือว่ามื้อนี้พระมหากลางป่าจะเข้ามาครับ
เขามาอาจารย์พระอาจารย์สังลุยกับเขามา
พระอาจารย์สังด้วยก็จะเข้ามา
อืมบ่มาแต่หลวงตาปริศนาหลวงตาปริศนาเพิ่นอยู่ไกล
หลวงตาพิจารณาอยู่ไกล
อืม
อยากมาอยู่แต่มาบ่ได้
อยากมาอยู่มาบ่ได้บ่มีรถว่าซั่น
ครับ แสดงว่ามื้อนี้ก็สิมีที่เด็ดอีกตัวสั่นนี่
จักแล้วนี่ก็บ่ฮู้จักนำแล้ว
บ่ครับ อืม
เพิ่นน่ะคันสิเข้ามาก็มามันทันเพิ่นได้อคันสิเข้ามาทันเพิ่น
ครับผม
เพราะเพิ่นมาสันเพลเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาสันเพลอยู่วัดพระอาจารย์นะมื้อนี้
ครับ เอาบาดนี้ฟังทั้งสร้างเฮ็ดกำแพงก็เปิดขึ้นอย่างใหญ่แล้วครับบัดนี้เสียงเพลงเสียงดนตรีก็ได้
มันก็มันก็ลักสิแนวนี้ทั้งนี้ก็ได้
ครับ กำแพงได้คืบหน้าหลายแล้ว
หลายแล้ว
ครับผม เอาจังไดก็กระสั่นเดี๋ยวสิรบกวนพระอาจารย์สำนีก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดเพลงดังกว่านี้เดี๋ยวมันจะอัดบ่ได้
อ่าพระอาจารย์ก็จะไปธุระจักบึดก่อน
ครับผม ครับ ขอบคุณพระอาจารย์หลาย
อ่าสาธุสาธ
ๆ ครับผม ขอบคุณครุับ
ค่ะ